สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโค้ชอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนคาบที่สองนะครับ ของสัปดาห์ที่สาม งงไปหมดแหละโอ้โห เราเรียนกันมาสองสัปดาห์เต็มๆนะครับ กับการเรียนในรูปแบบ On School Line นะครับสำหรับวันนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่สามเป็นคาบคาบที่สองแล้วนี่หมดแล้วเดี๋ยวจะไปสัปดาห์ที่สี่อีกแล้วไม่รู้ว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของไตรยางศ์นะครับหรืออักษรสามหมู่นะครับหรืออักษรสามหมู่ ทีเนี้ย เรามาทบทวนกันก่อนอักษรสามหมู่เนี่ย สองหมู่แรกที่สอนไปแล้วนะครับสองหมู่แรกที่สอนไปแล้วคืออักษร อะไร กลาง อักษรกลาง ท่องก่อนอักษรกลางมีอะไรบ้าง ไก่จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บนปาก โอ้เขียนนี่ผิด ทำไมเอาใหม่ เขียนให้สวยเขียนให้สวย ปึ๊บอ่ะ เด็ก ตาย เด็กตายบนปากอกนะครับอักษรสูงอันนี้ยาวหน่อยเขียนตัวเล็กหน่อย ไข่ ขิง ชิง ฐาน ถุง ผัก ฝ้ายอ่าใส่สิบสองเป็นไงใส่ สิบ สอง หีบสิบเอ็ดตัวพอดีนะครับ หีบหีบอ่ะหีบหีบอาจจะเขียนหีบทำไมเนี่ย จะเขียนหีบทำไมเนี่ยครูโอ๊ตงงหมดแหละ นะครับ อ้าวทีนี้อักษรกลางเก้าตัวอักษรสูง อ่าสิบเอ็ดตัวนะครับรวมกันเป็นยี่สิบตัวแล้วนะครับเหลืออีกยี่สิบสี่ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะอยู่กันแค่อักษรต่ำเลย อักษร อักษรกลางเนี่ยมีเท่าไหร่นะ อักษรกลางมี เก้าอักษรสูงมี สิบเอ็ดไปแทรกอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นอักษรต่ำนะครับอักษรไทยมีสี่สิบสี่ตัวถูกไหม กลางไปแล้วเก้าสูงไปแล้วสิบเอ็ดรวมกันเป็นยี่สิบเพราะฉะนั้นอักษรต่ำก็จะเหลืออีกยี่สิบสี่ตัว นะครับอักษรต่ำมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวจำไว้นะทีนี้ ยี่สิบสี่ตัวของมันมีอะไรบ้าง ยาวเลยเยอะเลย ทีนี้มันเหมือนจะเยอะนะครับ แต่โค้ชให้แบ่งเป็นสอง สองแบบ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ถูกแบ่งออกเป็นสองชนิด นะ มี มี อย่าลืมนะ มีสูง มีกลาง แต่พอต่ำ ต่ำก็แยกออกมาเป็นสองชนิดอีกนะครับนะ มีต่ำชนิดแรกเรียกว่าต่ำเดี่ยวนะครับ เอาอักษรต่ำเนี่ย อ่ะ เขียน เขียนให้เข้าใจง่ายๆ อักษรต่ำเนี่ย มันจะแยกออกมาเป็นสองชนิดก็คือ ต่ำเดียว ต่ำเดียว กับ ต่ำคู่ นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เรียนวันนี้เป็นอักษรต่ำล้วนๆ ชนิดแรกนะครับ เป็นต่ำเดียว นะ เป็นอักษรต่ำที่ไม่มีคู่ อ่ะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าไอ้คู่ของอักษรต่ำเนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่าไม่มีอักษรสูงเป็นคู่นะ เพราะมันคือต่ำเดี่ยวไง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเดี่ยว จะมีคู่ได้ยังไง เวลา จำนะครับ ให้ท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก รอจุฬานะครับ ออกเสียงว่าลี โลกก็โลกมนุษย์ของเราเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ อันนี้ขาดไปตัวหนึ่ง นี่นี่ขาดไปตัวหนึ่ง นะครับ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำเดียวมีทั้งหมดสิบตัวเนี่ยสิบตัวเนี่ยนะครับนะ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยมียี่สิบสี่อันนี้ไปละสิบเพราะฉะนั้นต่ำเดียวไปละสิบก็จะเหลือเป็นต่ำคู่อีกทั้งหมด สิบสี่ตัว อันนี้จำยากนิดนึง อักษรต่ำคู่จำยากนิดนึง ตั้งใจนะครับ สาเหตุที่มันจำยากเพราะว่ามันมีสิบสี่ตัวมันเยอะสุดเลยเห็นไหม อักษรสูงที่ว่าเยอะก็มีแค่สิบเอ็ดตัว แต่อันนี้มีถึงสิบสี่ตัวนะครับ เวลาท่องเนี่ย ท่องไม่เยอะ ท่องไม่ยาก แต่จำยาก มันมีสิบสี่ตัวถูกไหม เวลาท่องท่องแค่ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ ท่องแค่เจ็ดคำ เอ้า ครูโอ๊ตท่องเจ็ดคำมันกลายเป็นสิบสี่ตัวได้ไง ดูนะครับ สังเกตนะ พ่อ จะแทนด้วยเสียงพอทั้งหมด เสียงพอ เสียงพอพานทั้งหมดนะครับ เสียงพอพานทั้งหมด เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเสียงพอจะมาอยู่ในตรงช่องนี้หมด นะครับ พอพาน พอสำเภา พอเท่านั้นไม่รวมผอ ผอ คุณคุณไหมผอ ถ้าผอปุ๊บจะไปอยู่อักษรสูงทันทีนะครับ แต่พอเสียงพอทั้งหมด พอพาน พอสำเภาจะมาอยู่ที่ อักษรตามคู่นะครับ ต่อไปค้า ค้าแทนด้วยเสียงคอ เสียงคอ คอละคัง อ่าไม่ใช่ คอควาย คอคน คอละคัง ถึงเรา ถึงปัจจุบันนี้เราจะไม่ใช้คอคนแล้วนะครับ เราก็นับรวมไปด้วยนะ นับรวมเข้าไปด้วยนะครับ เสียงคอทั้งหมดไม่รวมเสียงขอ ฟังมาถึงตรงนี้ เอ๊ะ เริ่มตังหงิดตังหงิดทำไมมันถึงไปคู่กันหมดเลย อักษรต่ำ กับอักษรสูงเนี่ยนะทำไมไปถึงไปคู่กัน เพราะมันคือต่ำคู่ไง ทำไมถึงเรียกว่าต่ำคู่ เพราะคำว่าคู่เนี่ย หมายถึงว่ามันเอาไปคู่กับอักษรสูงได้นะครับ เช่น อักษรสูง เดี๋ยวนะโค้ชจะเทียบคู่มันให้ดูนะ นะครับอ้าวไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวหน้าถัดไปมีให้ดูนะครับ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างก็ได้ อักษรต่ำเสียงพอ แต่ถ้าเป็นอักษรสูงจะเป็นเสียงผอ เสียงคล้ายกันนะครับ แต่ไม่เหมือนกัน ถูกไหม เสียงคอ ก็มีเสียงขอของอักษรสูงมารองรับ ถึงเรียกว่าอักษรต่ำคู่ เพราะอะไร เพราะเป็นคู่กับอักษรสูงนะครับ ต่อไปฟันนี่มีเสียงเดียวเลย โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่ต้องคู่กับใคร มีตัวเดียวอยู่ในกลุ่มนี้ที่เป็นเสียงฟอนะครับ ก็คือฟอฟัน คู่กับเสียงฝอ ของอักษรสูง ทอเนี่ยก็มีหลายทอเลย ทอ ทอนำมนโท ทอผู้เฒ่า ทอธง ทอทหาร อ่า นะครับ เอ้ย ทอทหาร ทอธง นะ สี่ทอนี้ก็จะรวมอยู่ในทองนะครับ เวลา เอาใหม่นะ เวลาท่องเนี่ย พ่อก็แทนด้วยเสียงพอ ค้าแทนด้วยเสียงคอ ฟันแทนด้วยเสียงฟอ ทองแทนด้วยเสียงทอ ซื้อแทนด้วยเสียงซอ ก็มีซอโซ่ตัวเดียว ช้างแทนด้วยเสียงชอนะครับ ก็มีชอช้างกับชอเชอ ชอเชอ ชอกระเชอ นะครับ เวลาออกเสียง เอาให้ออกเสียงว่าชอเชอนะ ไม่ใช่ชอกระเชอ นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงชอทั้งหมดก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดนะครับ คนมักลืมเพราะเราไม่ค่อยใช้ถูกไหม ต่อไปเสียงฮอ ฮอนกฮูกเนี่ย ฮ่อเนี่ย ฮ่อเนี่ย ฮอนกฮูกเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเสียงฮอก็จะมาอยู่ช่องนี้ เสียงชอมาอยู่ช่องนี้ ให้ดูเสียงเป็นหลักเราจะได้ไม่ต้องจำเยอะนะ เอาท่องร่วมกันใหม่ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ แล้วจำเสียงเอา เช่น ทอง เป็นเสียงทอ อะไรที่เป็นทอทั้งหมดจะเป็นอักษรต่ำคู่หมดเลยนะครับ ช้างเป็นเสียงชอ อะไรเป็นเสียงชอทั้งหมดจะเป็นเสียงต่ำคู่หมดเลยนะครับ เอามาดูกันเจาะลึกเมื่อสักครู่นี้ทำไมถึงเรียกว่าต่ำคู่ เพราะมันคู่กับอักษรสูง เห็นไหมอันนี้โค้ชทำตารางเทียบมาให้แล้ว ถ้าเป็นเสียงคอของต่ำคู่นะครับนะ ต่ำคู่ จำได้ไหม มี มีค้าใช่ไหมเมื่อกี้นี้ พ่อค้า เสียงค้าก็เป็นคอถูกไหม คอควาย คอคน คอระฆัง จะมาคู่กับอักษรสูงที่เป็นขอไข่ ขอขวดนะครับ อ่า นี่เริ่มเห็นภาพนะ สาเหตุที่เป็นอักษรต่ำคู่ เพราะว่ามันคู่กับอักษรสูงได้นะครับ สาเหตุทำไมถึงต้องคู่กับอักษรสูงได้ มันจะสามารถผันได้เต็มห้าเสียงพอดีเลย เมื่อ เมื่อคาบที่แล้วโค้ชบอกว่าอักษรกลางจะผันได้ห้าเสียงถูกไหม แต่ต่ำคู่บวกสูงรวมพลังกันจะผันได้ห้าเสียงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรื่องถัดไป วันนี้เอามาจับตัวอักษรกันก่อน เสียงชอนะครับ ของอักษรต่ำคู่คู่กับเสียงชอ ของอักษรสูง ซอเนี่ยคู่กับสอ ทอเนี่ยคู่กับถอเห็นไหม พอเป็นอักษรสูงมันจะมีจับคู่กับอักษรต่ำคู่ได้หมดเลยนะครับเอาอักษรสูงทวนซิท่องว่าอะไร ไข่ขิงอ่าไข่ขิงชิงฐานถุงผักฝ้ายใส่สิบสองหีบนี่เห็นไหม ต่ำคู่ก็อะไร พ่อ ค้า ฟัน อ่าทองทออยู่ไหนอ่าทออยู่ไหนเอาทอง ซื้อช้างห่อนี่เห็นไหม คู่กันได้ทุกเสียงเลยนะครับแต่ไม่เหมือนกันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันอ่าฟอก็คู่กับฝอเห็นไหมนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงเรียกว่าต่ำคู่นะ อ่ะทีนี้มาดู แบบฝึกหัดของเรานะครับ เหมือนคาบที่แล้วเลยให้เอา คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำต่ำคู่ต่ำเดี่ยวก็แล้วแต่เขียนมาได้หมดเลยนะครับครูยกตัวอย่างคำว่านอนนะก็เอามาใส่คำว่านอนแค่นี้เองง่ายมากนะเอานอนเขียนไว้นอน สลักไว้ตรงกลางใจ นะครับ แบบฝึกหัดมีสองแบบฝึกหัดนะครับให้บอกว่าพยัญชนะที่พยัญชนะต้นนะพยัญชนะต้นคือตัวแรกเนี่ยนะพยัญชนะต้นตัวแรกเนี่ยนะ เป็นพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงกลางหรือต่ำนะครับเฉลยให้ดูประมาณสองข้อแล้วกัน ทมถมตัวนี้เป็นถอถุงนะครับเอาดูถอ ถอไม่ต้องไปท่องเลยนะครับรู้ทันทีเลยพอเป็นเสียงถอปุ๊บปลายเสียงสะบัดขึ้นเสียงสูงขึ้นอันนี้คือลักษณะของอักษรสูง นะครับอักษรสูงชัดเจนมาก นะน้ำลายนะครับเป็นนอหนูนอหนูเป็นอักษรเป็นพยัญชนะต้นนะเอ้านอหนูอักษรอะไรล่ะแล้วก็นั่งนึกไปนั่งนึกไป งูใหญ่นอนเห็นไหมนอหนูอยู่ในอักษรต่ำเดียวนะครับเราก็เขียนไป อักษร ต่ำ แค่นี้เองนะครับไม่ยากนะครับ เอาให้ข้อนึงเอา รถ รอเรือนะครับเป็นพยัญชนะต้นรถในที่นี้ อ้าวรอเรืออยู่ในพยัญชนะอะไรนะ ลองท่องสิ งูใหญ่นอนอยู่ณริมเจอยังริมรอเรืออยู่กับต่ำเดียวนะครับเขียนไปเลย ต่ำ นะครับอักษรต่ำแค่นี้เองนะครับสำหรับการบ้านของ อ่าเรื่อง ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะครับเราก็จะจบเรื่องอักษรสามหมู่แต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อข้องใจอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ อย่าลืมคลิปนะครับ โค้ชส่งคลิปให้แล้วเราส่งคลิปให้กับคืนโค้ชมั่งเมื่อคราวที่แล้วให้ส่งคลิปอักษรสูงอักษรกลางไปแล้วข้ามนี้ลองปิดตาแล้วก็ท่องตามคู่กับตามเดียวดูครับเช่น งูใหญ่นอนอยู่หน้าริมวัดโมลีโลก พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะครับ ลองฝึกท่องทุกวันเพื่อจะได้จำได้ว่ามันมีตัวอักษรอะไรบ้าง ใครไม่เข้าใจตรงจุดไหนสามารถสอบถามในกลุ่มไลน์หรือไลน์ส่วนตัวได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ